Hi, how's it going? Welcome back to English class. สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมว่าบทที่หนึ่งเนี่ยเราเรียนอะไรกันไปบ้างคะลองนึกดูค่ะ บทที่หนึ่งเราเรียนเกี่ยวกับ fun sport ไปนะคะ คือกีฬาที่สนุกนั่นเอง fun แปลว่าสนุกนะคะ sport แปลว่ากีฬานะคะ กีฬาที่เราเรียนไปมีทั้งหมด เก้า อย่างด้วยกันนะคะ ลองนึกดูนะคะ มีอะไรบ้างอันที่หนึ่งคืออะไรคะจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้เด็กๆต้องไปทบทวนนะคะ เด็กๆต้องอ่านให้ได้นะในข้อในบทที่หนึ่งในช่องสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ ทั้ง เก้า คำต้องอ่านให้ได้นะ แล้วก็ต้องรู้ความหมายด้วยนะคะ อย่าลืมไปทบทวน นอกจากคำศัพท์ทั้ง เก้า คำนั้นเราได้เรียนประโยคที่บอกว่าฉันเก่งหรือว่าฉันถนัดไปด้วย นั่นคือประโยคที่ว่า I'm good at นั่นเองนะคะ ฉันไม่เก่งไม่ถนัดก็คือ I'm not good at นะคะ เติม not เข้าไปหน้า good at แค่นั้นเองนะคะ จากนั้นเรายังเรียนว่าเราจะบอกว่าเพื่อนของเราเนี่ยเก่งอะไรไม่เก่งอะไรได้ด้วย ถ้าเพื่อนของเราเป็นผู้ชายเราบอกว่า he's good at ถ้าเพื่อนของเราเป็นผู้หญิงเราบอกว่า she's good at นะคะ ถ้าเพื่อนของเราไม่เก่งล่ะ สมมุติเขาเป็นผู้ชายนะก็ he isn't good at หรือ he is not good at นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็น she isn't good at หรือว่า she is not good at นะคะ แล้วก็ตามด้วยกีฬาหรือกิจกรรมที่เขาไม่ถนัด ยกตัวอย่างเช่นครูไม่ถนัดว่ายน้ำครูก็บอกว่า I'm not good at swimming ได้นะคะ ถ้าเรียกว่านักเรียนเก่งเล่นฟุตบอลก็บอกว่า I'm good at playing football นะคะ playing football แปลว่าเล่นฟุตบอลนั่นเองนะคะ I'm good at running ฉันวิ่งเก่งนะคะ นี่คือสิ่งที่เราเรียนไปในบทที่หนึ่งนะคะ นอกจากที่เราจะบอกว่าเก่งไม่เก่งแล้วเนี่ย เรายังถามคำถามว่าเธอเก่งไหม สมมติเราอยากรู้ว่าเพื่อนเราเนี่ยว่ายน้ำเก่งไหมนะ เพราะว่าเราอยากชวนเขาไปว่ายน้ำเราก็บอกว่าไงคะ Are you good at swimming นะคะ Are you good at swimming? Are you good at swimming? ถ้าบอกว่าเก่งก็ yes I am ถ้าไม่เก่งก็ no I'm not นะคะ Are you good at playing football? ถ้าเล่นฟุตบอลเก่งไหม Are you good at playing football นะคะ แล้วถ้าอยากจะถามว่าแล้วเธอเก่งอะไร ถนัดอะไรนะคะ ก็ถามว่า What are you good at? What are you good at? เธอเก่งอะไรเหรอ วิธีการตอบก็ I'm good at swimming อ๋อฉันว่ายน้ำเก่งนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือทั้งหมดที่เราเรียนไปในบทที่หนึ่งนะคะ บทที่สองเด็กๆคะลองดูภาพนี้ค่ะ บทที่สอง around town around town town แปลว่าเมืองนะคะ around แปลว่ารอบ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 ๆเมืองนั่นเองนะคะ บทนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ สถานที่ต่างๆค่ะ มีคำศัพท์ใหม่ทั้งหมด สิบ คำนะคะเด็กๆ เราลองมาดูรูป แล้วก็ชี้ที่คำศัพท์แล้วก็อ่านตามนะคะ Let's get started เริ่มกันเลยนะคะ
Pupil's Book, Unit two, page twenty-six. two. Listen, point, and repeat. one,
Shopping centre.
Shopping center.
two, Square.
Square.
three,
Underground station.
Underground station.
four, Hotel.
Hotel.
five,
Traffic light.
Traffic light.
six, Museum.
Museum.
seven,
Restaurant.
Restaurant.
eight, Bank.
Bank.
nine,
Zebra crossing.
Zebra crossing.
ten, Bus station.
Bus station นี่คือทั้ง สิบ คำนะคะ ถ้าอยากอ่านคำไหนได้นะ สามารถเขียนคำอ่านเป็นภาษาไทยลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปครูจะมาแปลแต่ละคำให้ดูนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ดูรูปค่ะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งอยู่นี่ นี่คือ shopping center shopping center shopping center ก็คือศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้านั่นเองนะคะ ต่อไป number two number two คือรูปนี้ค่ะ สีเทาๆนี้ มันคือจัตุรัสนั่นเองนะคะ จัตุรัสภาษาอังกฤษเรียกว่า square square หรือแปลว่าสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไป number three ดูที่รูปค่ะ นี่ number three มันคือรถไฟใต้ดินค่ะเด็กๆ รถไฟใต้ดินภาษาอังกฤษเรียกว่า underground station underground station ต่อไป number four นี่ค่ะ มีรูปเตียงนอนมันคืออะไรคะ โรงแรมนะคะ hotel hotel number five ค่ะ รูปสัญญาณไฟจราจรนะคะ ก็คือสัญญาณไฟจราจรนั่นเอง ภาษาอังกฤษเรียกว่า traffic light traffic light ต่อไป number six นี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์นั่นเองนะคะ museum museum number seven ค่ะ ดูที่รูปค่ะ มีโต๊ะนะคะ มีรูปช้อนส้อมนี่คืออะไรคะ ร้านอาหารนั่นเองนะคะ restaurant restaurant number eight number eight มีรูปเงินอย่างนี้ เครื่องหมายดอลลาร์นะคะ ก็คือธนาคารนั่นเองค่ะ bank bank number nine ค่ะ ดูเลขเก้านี่ค่ะ มันคือทางม้าลายนะคะ zebra crossing zebra crossing and the last one number ten นะคะ มีรถบัสจอดนะคะ สถานีรถสถานีขนส่งนั่นเองนะคะ ก็คือ bus station bus station นะคะ อ่ะ นี่คือคำศัพท์ทั้งหมดนะคะ ที่เราลองมาดูกันนะคะ ว่าเด็กๆจะอ่ะลองดูทีละอันนะคะ
Bank.
bank
Bus station.
bus station
Hotel.
hotel นี่คืออะไรคะ ธนาคารนะ
Museum.
อ๋อ ไม่ใช่ธนาคารค่ะ museum พิพิธภัณฑ์นั่นเอง
Restaurant.
restaurant อันนี้คืออะไรคะ ห้างสรรพสินค้าเนาะ
Shopping centre.
shopping center นี่ square แน่ ๆ เลย
Square.
Traffic light.
traffic light อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ มีรูปรถไฟ
Underground station.
underground station อันนี้ทางม้าลายค่ะ
Zebra crossing.
zebra crossing นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาจับคู่กันนะคะ โอเค number one
Shopping centre.
shopping center อันไหนคะ อันนี้นะ
Square.
square อันนี้นะคะ
Underground station.
underground station
Hotel.
hotel อันไหนคะ และอันสุดท้าย
Traffic light.
traffic light ลองเช็คคำตอบดูนะคะ ถูกหมดเลยนะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะ
Museum.
museum อันไหนคะ museum รูปนี้นะ พิพิธภัณฑ์
Restaurant.
restaurant อันไหนคะ ร้านอาหารนั่นเองนะคะ ต่อไป
Bank. Bank.
bank ง่ายมาก ธนาคารนะคะ
Zebra crossing.
zebra crossing zebra ม้าลายนะ ทางม้าลายนะคะ zebra แปลว่าม้าลาย
Bus station. Bus station.
bus station นะ bus นะคะ สถานีขนส่งนั่นเอง เช็คนะคะ ถูกหมดนะ โอเค ต่อไปนะคะเด็กๆ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้าที่ ยี่สิบ นะคะ เราจะมาทำหน้านี้กันนะคะ ในข้อที่ หนึ่ง และ สอง ค่ะ ให้เอาตัวเลขคำศัพท์นี้นะคะ ไปใส่ในรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ให้เอารูปให้เอาคำศัพท์ในช่องนี้นะ มาจับคู่กับรูปภาพด้านล่างให้ถูกต้องนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ในหน้า ยี่สิบ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมไปฝึกอ่านคำศัพท์ใหม่ด้วยนะคะเด็กๆ That's all for today. See you again next time. Bye.